ตัวอย่าง Mission Impossible นะครับ Mission Impossible The Final Reckoning ได้ออกมาแล้วนะครับผม ซึ่งผมอยากจะบอกว่าภาคที่ผมได้ดูเนี่ย Mission Impossible Dead Dead Reckoning Part หนึ่งนะเราดูไปแล้วนะ อันนี้คือภาคที่สองคือ เหมือนทอม เหมือนทอมครูซเนี่ยครับ ขออนุญาตเอาใหม่นะ คือทอมครูซเนี่ย ได้มีหนังที่ Mission Impossible ภาค อ่า Dead Reckoning Part หนึ่งน่ะจบไปแล้วนะ คือเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งผมก็ได้รับชมแล้วล่ะ คือหนุกมากสนุกมากนะครับ แต่หนังเขาทิ้งปมไว้ว่าจะมีภาคต่อก็คือตอนจบเนี่ยที่อ่าทอมครูซเนี่ยเขาโดดลงมาจาก เหมือนจะเป็นเครื่องบินหรืออะไรสักอย่างอะครับผมปีที่แล้วอ่ะเออ เว้นสองปีได้ดูอีกดูอีกภาคหนึ่งเลย คืออย่างนี้คือเขาจบนะแล้วเขาเหมือนเหมือนขับรถออกไปออกไปในเมืองหรืออะไรสักอย่างนะเพื่อที่จะตามล่าภารกิจสุดท้ายในล่าพิกัดมรณะครั้งสุดท้ายเนี่ยเรามาดูตัวอย่างนะผมไม่รู้ว่าจะเป็นภาคจบหรือเปล่าวะแต่แฟรนไชส์ Mission Impossible เนี่ยผมชอบมากเลยนะ ไม่อยากให้เป็นภาคจบเลย เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันครับ ผมถ้าเป็นภาคจบจริงๆนี่ผมรู้สึกว่ามันเป็นการอำลาที่แบบดี แต่ผมคิดว่าน่าจะมีเรื่อยๆนะ ก็ขอให้อย่าเป็นภาคจบเลย มาดูตัวอย่างกันครับ มาเริ่มเลย โอ้เหมือนกล่องอะไรปะอุ้ยเครื่องบินสีเหลือง เอ
Our lives are not defined by any one action.
อ มีคนนั่งอยู่นะ ครับ โอ้ย อังกฤษด้วยวิ่งไป อังกฤษเห็นป่ะเมื่อกี้
The sum of our choices.
โอ้วิ่งออกมาเหมือนจะเป็นทะเลทรายนะครับ ทุกภาคเล่นทะเลทรายอุ้ยวิ่งในป่า เอาว่ะ
Everything you have done
อ๋ออันนี้ภาคแรกปะภาคแรก
has come to this.
กุญแจ
When the need for certainty is absolute,
โอ้โห มีฉาก ขับรถบูมันๆด้วยว่ะ
and the odds are deemed impossible, the mission
มีฉากใต้น้ำมาว่ะ ภาคนี้
You choose to accept.
เฮ้ย น่าจะสนุกนะ เหมือนทอมครูซเขาอีธานฮันต์ มันผมยาวขึ้นนะอีธานฮันต์อ่ะ
Every life you try to save,
อันนี้ใครมาไม่รู้ นะ
you gamble millions more.
โอ้โห น้ำแข็ง เฮ้ย ผมอยากดูอ่ะ
The fate
กุญแจอยู่ในน้ำแข็งเหรอ
living solo
อันนี้เหมือนมีการประท้วงกันเกิดขึ้นครับ
is your responsibility.
โอ้มีภารกิจใต้น้ำด้วยนะ ประเด็นก็คือ ปี สองพันยี่สิบห้า ปีหน้านั่นเองโอ้วิ่ง
Pattern, isn't it?
วิ่งในเมืองก็มานะ โคตรน่าดู
You refuse to sacrifice the ones you hold close.
โอ้ อี ผู้ช่วยนี่ว่า ทอมครูซโหวิ่ง โอ้โห เอ้ย ถอดเสื้อบู๊เลยว่ะ เอาว่ะ เครื่องบินนะครับสีแดง
You've always been on the right side, brother.
คล้ายๆ ภาคคล้ายๆภาคภาคนั้นเลยอะที่ ที่มันมีฉากเครื่องบินอะคล้ายๆภาคแปดวะลืมลืมชื่อภาคโอ้โห
I have no
โอ้โห คล้ายๆภาคนั้นเลยไอฉากเครื่องบินแต่นั้นเป็นเฮลิคอปเตอร์เนาะ
One last time.
โอ้ โหน่าดูเป็นครั้งสุดท้าย Mission Impossible ปิดปฏิบัติการล่าพิกัดมรณะนะพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น โห ไอแม็กเว้ย เฮ้ย แต่ผมอยากจะบอกว่า พอดูตัวอย่างไป มันมีความคล้ายภาคหนึ่งอ่ะ ก่อนก่อนภาคอะไรวะ ภาคหกหรือภาคภาคหกใช่ไหมที่มันที่มันจะมีแบบเหมือนที่มันขี่เฮลิคอปเตอร์ใช่ป่ะแล้วแล้วมันโดนโดนโดนเอไอ ชื่ออะไรวะที่มันโดนไล่ล่าครับ คือเหมือนเหมือนที่เป็นภาคเฮลิคอปเตอร์ แต่ภาคเนี้ย ภาคที่เราจะดูปี สองพันยี่สิบห้า มีฉากเครื่องบินด้วย ซึ่งน่าดูมากนะครับแต่ที่ผมสังเกตนะ ผมอยากดูฉากที่มันเป็นแบบขับรถบูบูเว้ย เพราะว่าส่วนใหญ่จักรวาล Mission Impossible เนี่ย ขับรถบูบูมันมีทุกภาคอยู่แล้วครับ แต่ผมคิดว่าภาคนี้มันน่าจะใส่สุด และมีใต้น้ำคือ ผมเลยว่าทอมครูซเนี่ยเขามีทั้งบนบกใต้น้ำบนฟ้าอากาศ ใต้ทะเลลึกมีหมด และภาคนี้ก็น่าจะมีหมดเหมือนกันนะแต่สินเครื่องบินค่อนข้างซ้ำๆภาคนั้นด้วยเนาะภาคนั้นมันเป็นเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วค่อนข้างซ้ำๆอยู่ แต่แต่น่าดูน่าดูนะอีธานฮันก็ผมยาวขึ้นนะลองสังเกตจากตัวอย่างนะ ไม่ค่อยแก่เลยนะคือ เออ ลุงลุงเรียกลุงนะเรียก ลุงทอมครูซเนี่ยผมอยากจะบอกว่า ลุงแกแบบอายุอายุจะประหกสิบกว่าหกสิบหกสิบกว่าแล้วนะแต่ไม่แก่หน้าหน้ายังเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกภาคเลยนะแล้ว แล้วเขาแบบว่า ลุงทอมครูซเนี่ยเขาแบบว่า โอ้โห คือเขาจะเล่นแบบบู๊ action star ตอนนี้เขาเป็น action star แบบระดับ โลกนะครับ ผมอยากจะบอกว่าลุงทอมครูซเนี่ยเล่นทุกภาค แบบว่าหน้าเหมือนเดิมไม่ไม่มีแบบอายุก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขสำหรับลุงทอมครูซเลยนะคือแบบว่า ไม่เกี่ยวเลยว่า คือแบบเหมือนเขา save ไว้อะนะ save หน้าตาไว้อย่างนั้นคือแบบชอบมากครับ วันนี้ลอง reaction บนทีวีนะครับ อันนี้จะเป็นการ reaction บนทีวีนะซึ่งผมผมค่อนผมค่อนข้างดีกว่า เพราะว่า action ในโทรศัพท์มัน reaction ใน โทรศัพท์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะจอเล็กนิดเดียวนะ ก็เลยเอ้ยวันนี้ลองวันนี้เพิ่งติดตั้งทีวีใหม่นะ เดี๋ยวไฟ แต่ภาคที่แล้วอ่ะมันตั้งชื่อว่า Dead Reckoning นะ แต่ภาคเนี้ยเขียนว่า The Final Reckoning ก็คือน่าจะจบจบภาคของพิกัดมรณะแล้วนะ ไม่รู้ว่า แกจะสร้างภาคต่อหรือเปล่านะ เพราะว่า ลุงทอมครูซเนี่ยเขาก็แบบว่า บอกว่าอายุแปดสิบถึงจะเลิกเล่นอ่ะ คือแบบว่าคงจะต้องมีเรื่อยๆ ผมอยากจะบอกว่า ลุงทอมครูซเล่นเรื่องอะไรอ่ะ มันทุกเรื่อง แต่ผมอยากจะบอกว่าจักรวาล Mission Impossible เป็นจักรวาลที่ผมชอบมากนะครับ ซึ่งเขียนว่า Final Reckoning แสดงว่าน่าจะจบภาคของล่าพิกัดมรณะ เขาบอกว่าล่าพิกัดมรณะจะมีถึงสองภาคนะก็คือภาคภาคปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ภาคปี สองพันยี่สิบห้า เอาง่ายๆ เรื่องนี้จะเข้าฉายวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยเพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะวันไหนแต่ อ่าผมไปดูวันเข้าฉายที่เขาบอกอะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง พฤษภาคม ไม่รู้ว่าจะมีการเลื่อนฉายไปอีกหรือเปล่านะ แต่ภาคที่แล้ว ไอ้สองพันยี่สิบสามมันฉายเดือนกรกฎาเว้ย พฤษภามิถุนากรกฎาแสดงว่าฉายไวมากเลยนะเนี่ย เพราะว่าปีปีที่แล้วอ่ะฉายเดือนกรกฎาโน่นกว่าจะฉายก็ประมาณวันที่สิบเอ็ดกรกฎาใช่ไหมเอออันนั้นเป็นวันวันเกิดแม่ผมผมผมจำได้ตอนนั้นอ่ะคือ ตอนนั้นผมไปดูคนไปดูกับน้องเว้ยไอ้ภาคภาคที่แล้วอ่ะคือผมไปดูมาแล้วผมก็รู้สึกชอบ ผมชอบไอ้ซีนสนามบินเว้ยไอ้ซีนสนามบินอ่ะใครใครชอบบ้างคือแบบไอ้ซีนสนามบินโคตรล่าโคตรโหดเลยแล้วแล้วก็มีการแบบเปลี่ยนหน้า แบบเหมือนไอ้กล้องมันจับมันเปลี่ยนหน้าอะไรบ้างเฮ้ยคือตลกมากคือฉันชอบมากเลยนะก็ ใครที่ดูจักรวาล Mission เนี่ยคุณจะเสพความแอคชั่นได้แบบถึงแน่นอน มันไม่เหมือนจักรวาล Fast นะ ผมอยากจะบอกว่า ไอ้พวก Fast and Furious อ่ะ มันโคตรโม้แต่อันเนี้ยเขาเขาถึงเขาโม้ก็จริงนะ มีฉากเครื่องบงเครื่องบินอะไรแบบล้วนๆน่ะแต่ มันมันเหมือนแบบสมเหตุสมผลมากกว่า ไม่เหมือน Fast เพราะว่า Fast แบบ มันจะแบบบูเอาแบบเดือดเดือดบูเดือดเดือดเลย แต่เรื่องเนี้ยเขาจะไม่เน้นไม่เน้นขายความโม้เขาจะเน้นแบบสมเหตุสมผลมากกว่า ก็คือผมก็เลยชอบจักรวาลนี้ ถ้าถ้าผมเลือกว่า Fast กับ Mission อันไหนสนุกกว่ากันผมเลือก Mission แล้วจักรวาล Mission คือมันดีทุกภาคและไอ้ภาค ไม่ไม่ทราบว่าภาคหกหรือภาคเจ็ดนะ ไอ้ที่ที่มันขับเฮลิคอปเตอร์ผมผมผมคิดว่าภาคนี้มันจะไปซ้ำๆภาคนั้นเหมือนกันนะ โอเคอะคุยแต่ประมาณนี้แล้วกันนะ วันนี้ ผมเสียงอาจจะผิดเพี้ยนนิดนึงเพราะว่า ผมไม่ไม่ไม่วันนี้ไม่วันนี้ไม่ไม่ค่อยสบายนะ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็ไม่ไปโรงเรียนนะ ก็เลยมาลองทำคลิปดู และตอนเนี้ย YouTube ไม่ให้ผมลงคลิปเว้ย ผมจะมีคลิปที่เหลือมีเล่าเรื่องผีตาเล่าเรื่องผีอีกแล้ววันเกิดผมอีกยังไม่ได้ลง เพราะว่า ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร YouTube มันกดแบบว่า ไม่ลงคลิปผมก็เลยอ่ะถือโอกาสมาทำคลิปก็ถ้า YouTube ลงได้ผมจะรีบลงให้ไวที่สุดนะ ตอนนี้ผมผมไม่ค่อยสบาย ผมเลยอาจจะคุยไม่ละเอียดเท่า ตอนที่ผมสบายดีนะไอตอนที่ผมสบายดีเนี่ยผมจะคุยแบบยาวๆยี่สิบนาที long take นะแต่นี้ผมไม่สบาย ผมไม่ค่อยสบายผมเลยขอคุยนิดเดียวพอนะครับ โอเคนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ติดตามครับจักรวาล Mission โคตรมันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีก็ สวัสดีครับ